ออกควันนะ <laughs> Amazing เลย น้ำพุร้อน บลูฮาวาย หมูยอขายยังไงคะ อะไร20อ่ะ มะม่วงสวยมากเลย 3 โล 100น้ำดอกไม้แบบนี้เหลืองทอง แก้วขมิ้น สวยมากเลย หมูยอ หมูยอ ซูชิ คุณแม่ทำห่อสวยมากเลย อาหารญี่ปุ่น
ใหม่ๆเลยนะคะ 10 บาทจ้า กะหล่ำ20 30จ้า
เห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดขาวจานละ50 บาท ไข่มดแดง สวยมากเลยสดๆเลย ดูก็รู้ว่าสดไตอยู่ <laughs> กล่องละ50บ่
กล่องละ100
กล่องละ100มันเริ่มจะเป็นแม่เป้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้จะเมิดยามแล้ว ฮ้อนขนาดเลย
กล่องละ100ค่ะ
โอ้โห มีฮอตอะไรเนี่ย
หาง
หางมิม270บ่
ค่ะ
เจ้าเลี้ยงเหรอบ่
บ่ค่ะไปหามา
ไปหามา
ธรรมชาติ
ปาด มิมนะคะทุกคนค่ะ มิมมิมมิมสดๆเลยนะ หามาจากป่านะคะ มิมมิมมิม
ถ้าไปสอบมีสาระเห็นแต่อัน
เออถ้าหนูมานอนไอ้มันเดือด
บ่า
เห็ดนะคะ
เลือกได้ค่ะพี่ดูก่อนได้ซาวเดียวซาวเดียว
อะไรนะ
เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะถูนึ่งถูมันจ้ะ มันทุกตัวทุกแข่งค่ะพ่อดูก่อนได้ นั่งรอคอหักเลยค่ะนั่งรอคอหักกันเลย
ร้อน
เมลอนค่ะ เมลอนค่ะ
ลูกใหญ่ๆนะครับ25 บาท
25 บาทเอง
ลูกทอบานพอเมี่ยงนะครับลูกค้า
บาท
ซาวเดียวซาวเดียวพี่ดูก่อนได้ค่ะ
เมลอนค่ะ เมลอน
ไปได้ไปได้
อันนี้ให้ชิมป่ะ
ครับผม
สุดยอด หวาน
เดี๋ยวร่อนหวานๆนะครับ
อันนี้ซาวป่ะ
อันนี้ซาวอันนี้ซาวห้า ซาวบาท3 ลูก 50
ไปซื้อใกล้ก่อน แซ่บๆหวานหวาน เมลอนเมลอนค่ะ เมลอนเมลอน ผักสดมากเลย ขนมน่าทานมากเลย เบเกอรี่ โดนัทโดนัท
หวานๆครับหวานๆครับผม
รู้ไหมมันมาไกล
ตลาดคลองถมเหมือนอยู่ในห้างเลยนะคะ มีครบจบทุกอย่าง
หวานๆนะครับ
ไก่น้ำปลานะคะทุกคนค่ะ ไก่น้ำปลา ได้เงิน ได้แล้วได้ไก่ ข้าวเหนียวมะม่วง อาหารเพื่อสุขภาพ
เขาขายของแต่หน้าโรงเรียนจะไปหอดปูหน้าตลาด คนหลายมากเลย หลายแล้วโอ้ย จ้างเขาพวกเรา
กล่องละ25นะคะ
โอ้จ้าง บัตรเป็นบล็อก120พี่เลยแม่ จ้างเขาคนกับไปหลาย ไปหลายเก่าล่ะเขาจะ
สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ร้อนสดๆร้อนๆเลย
ดูพ่อค้าก็รู้ว่าร้อนแค่ไหนเหงื่อเต็มห้น้าเลย
เฮ
<laughs> นี่ สวยมากเลย
อันนั้นคือน่ากินแผล
เออเนาะเหลือง
ก็เหมือนกันแหละครับอร่อยเหมือนกัน
น่าทานมากเลย
แล้วก็มันเหลืองนะมันกรอบๆ
มันร้อนไง นี่ signature ของคลองถมเลยนี่ หอยทอด
นี่ยังไม่สุกเลย
ค่ะ ขายกล้องเท่าไหร่เนี่ย
เอาไปลงคลิปเรียบอกครับ
YouTube ค่ะ
อ๋อ YouTube ช่องอะไร
รจนา พาเลาะ
อ๋อรจนา พาเลาะ
จ้ะ
ชื่อเพราะจังเลย
เฮ้ คนค่ะ สดๆ ใหม่ๆเลย ถูกๆเขือเทศราชนีก็มีถุงละ20 บาท อันนี้อะไรคุณน้อง
ต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวัน
แขนงกะหล่ำก็มีนะคะ
กะหล่ำก็มีนะคะทุกคนค่ะ ผักออร์แกนิกนะคะ ปลอดสารพิษ ไข่นะคะ
10 บาทเลยจ้ะพี่
ออร์แกนิก
ต้นเล็กต้นใหญ่เลือกได้เลยจ้า
สวยมากเลย เหมือนอยู่ห้างเลย
ต้นละ 10 บาทเลยค่ะพี่ ต้นเดียวก็ขายจ้า
คลองถมอะไรเหมือนอยู่ห้างเลย
3 ถุง 100รวมได้
มีทุกอย่างหน่อไม้ฝรั่งก็มีนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็ม
ต้นละ10 บาทีเลยจ้า
ขนมเบเกอรี่ สดๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ จักจั่น